สติกเกอร์ติดเล็บเท้าอันเดิมเก่าแล้วค่ะ ถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะคะ ตัวนี้อยู่มาหลายเดือนเลย แต่ว่ายังสวยอยู่นะคะ เราได้ลายมาใหม่เราก็เลยอยากเปลี่ยนค่ะ นี่แกะเสร็จแล้วเท้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเท้าก็พร้อมที่จะติดสติกเกอร์แล้วค่ะทำความสะอาดเล็บเท้าด้วยสบู่ค่ะ เพื่อล้างคราบกาวนะคะ แล้วก็ตัดแต่งเล็บให้ได้ขนาดหรือว่าแบบที่เราต้องการค่ะ แล้วต่อด้วยการลง base primer เล็บนะคะ เพื่อไล่ความชื้นแล้วก็เพื่อเตรียมเล็บให้เหมาะแก่การติดสติกเกอร์นั่นเองค่ะ นี่เราก็จะทาไปให้ครบทุกเล็บแบบนี้เลยนะคะ นี่เขาก็จะแห้งไวมากค่ะ นี่ พอเตรียมเล็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเลือกลายเล็บค่ะ วันนี้เราจะเลือกเป็นลายนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีเพชรนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นนูนๆด้วยค่ะ นี่เราขอใช้แบบลายนี้ก่อนนะคะ นี่ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็แกะสติกเกอร์ออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปติดเล็บกันเลย แนะนำนะคะ ถ้าใครเลือกแบบเล็บที่เป็นนูนๆแล้วก็เพชรใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้กรรไกรตัดเล็บหรือว่ากรรไกรนะคะ ตัดออกก่อนค่ะ เราถึงตะไบนะคะ นี่เป็น finish look ของเราค่ะ เล็บออกมาก็สวยเหมือนเดิม ชอบมากๆเลย อยากให้ลองนะคะสติกเกอร์ติดเล็บทำเองง่ายลายสวยแล้วก็ราคาน่ารักอีกด้วยค่ะ